สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุย นะครับหลังวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ที่ดาวเสาร์จะได้โคจรย้ายตำแหน่ง นะครับจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาว ใหญ่นี่นะครับเมื่อมีการย้ายตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลกระทบต่อราศีต่างๆทั้ง 12 ราศี นะครับซึ่งดาวเสาร์หรือดาวพระเสาร์นะครับเป็นดวงดาวที่ให้คุณในเรื่องของการต่อสู้ ความอดทนความมั่นคง หรือแม้กระทั่ง ที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ เมื่อดาวเสาร์มีการเปลี่ยนแปลงโคจรตำแหน่งก็จะส่งผลต่อราศีต่างๆดังต่อไปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงชาวราศีสิงห์อันดับแรก นะครับชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์นี่นะครับดาวเสาร์ย้ายจากภพปุตตะเข้าสู่ภพอริ จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นี่นะครับจะคิดจะทำอะไร ชาวราศีสิงห์จะต้องลงมือลงแรงลงทุน จึงจะประสบความสำเร็จ นะครับมีโอกาสมีเกณฑ์ ที่ชาวราศีสิงห์จะต้องต่อสู้ริเริ่มหรือจะต้องมีการแข่งขัน นะครับในด้านต่างๆก่อนที่ชาวราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นี่นะครับท่านจะต้องมีความอดทนมีความเพียรพยายามจึงจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับในที่สุดเพราะฉะนั้น ช่วงดาวเสาร์ย้ายตำแหน่งการแข่งขันการต่อสู้เมื่อมีเข้ามาปุ๊บจะทำให้ ชาวราศีสิงห์นะครับหรือนำทางชาวราศีสิงห์ไปสู่ความสำเร็จในที่สุด นะครับอันนี้คือดวงของชาวราศีสิงห์หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่ง อันนี้คือราศีที่1ราศีที่2นี่นะครับชาวราศีกันหรือชาวลัคนาราศีกัน เมื่อดาวเสาร์ย้ายนะครับจากเรือนพันธุเข้าสู่ภพปุตตะ คือในเรือนของบุตรบริวาร จะส่งผลให้ลูกน้องลูกจ้างผู้ใต้บังคับบัญชาให้การช่วยเหลือส่งเสริมให้ท่านเกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงในอาชีพการงานธุรกิจกิจการต่างๆนะครับส่วนชาวราศีกันนะครับที่มีบุตรธิดา มีทายาทลูกหลานเขาจะช่วยเหลือส่งเสริม นะครับให้ชีวิตของท่านมีความสำเร็จมีความมั่นคงชีวิตมีความเพลิดเพลินชีวิตมีความสุข บุตรลูกจ้างบริวารนะครับนำมาซึ่งโชคลาภมาให้ท่านอันนี้คือชาวราศีกันนะครับหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่ง ก็จะออกมาในเรื่องของบุตรบริวารส่งเสริมนะครับต่อมาราศีที่3นะครับราศีที่3ก็คือชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุล เมื่อดาวเสาร์ย้ายจากภพสหัชชะ ไปภพพันธุเพราะนั้นจะส่งเสริมในเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเรื่องหลักฐานต่างๆนะครับมีความมั่นคงขึ้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะมีบ้านมีรถเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวเริ่มต้นสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย มีหลักมีฐานที่มีความมั่นคงขึ้น หรือบางคนบางท่านนี่นะครับชาวราศีตุลได้ทำงานหรือประกอบอาชีพที่ห่างไกลจากภูมิลำเนาห่างไกลจากครอบครัวห่างไกลจากที่อยู่อาศัย ในช่วงหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่สูงที่ท่านจะได้ขยับขยายโยกย้ายกลับสู่ภูมิลำเนา ได้ทำงานใกล้ชิดกับครอบครัวได้ทำงานใกล้บ้านมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งเมื่อดาวเสาร์ย้ายนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับจะส่งเสริมในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะครับที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ นะครับอันนี้คือราศีที่3นะครับต่อมาราศีที่4ราศีสุดท้ายในคลิปนี้ ชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกนี่นะครับดาวเสาร์ย้ายจากภพกระดุมพระเข้าสู่ภพสหัชชะเพราะฉะนั้นจะส่งผลในเรื่องของเพื่อน ญาติสนิทมิตรสหายการพบปะการเข้าสังคม สิ่งเหล่านี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยนะครับจะส่งเสริมจะเกื้อหนุนให้ความช่วยเหลือแก่ท่าน นะครับหรือบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียนเพื่อนที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานมิตรสหายเก่าหรือคนที่ได้สร้างบุญสร้างกรรมร่วมกันมามีวาสนาต่อกันตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ นะครับหรือตั้งแต่16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน เขาเหล่านี้จะให้ความช่วยเหลือส่งเสริมชาวราศีพิจิกในท่านต่างๆนะครับ ก็ของชาวราศีพิจิกนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าหลังจากที่ดาวเสาร์ย้าย คนที่ทำบุญ ร่วมกันมาหรือคนที่มีความสัมพันธ์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจะส่งเสริมท่าน นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือดวงของราศีต่างๆหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่ง นะครับในช่วงเดือน ธันวาคมหรือหลังวันที่5ธันวาคม2563เป็นต้นไปก็จะออกมาประมาณนี้นะครับส่งผลต่อราศีต่างๆประมาณนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่งขอให้ราศีต่างๆนะครับจงมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ